หน้าตาโบสยุยมองด้วยตาป่าบเห็นน้องจึงได้เป็นคนที่ถูกเมือเลื่อยมาหาเเงาด้วยงานเครื่องแสนฝันยังอายฟ้ามาเก็บดอกแค่ไปเห็ดเมนู่บันบ ซูพี่น้องกินเลยดอกแคป่าง่างๆส,สวยๆเลยจ้าสบายดีจ้ามในอรุงหน่อยสิพามาเห็ด หยัดอัวดอกแค่หรือว่าดอกแคหยัดใสเนาะหยัดใสหมูมาเบิงวิธีเห็ดบัตเชนให้เบิงนี่ส่วนประกอบมีมีรอดลอดเสร็จรอดหรือว่าวุ่นเสร็จแล้วก็มีหัวซิ่ไ่ตะไคหอมแดงแล้วก็เห็ดหูหนูพริก แม่แม่ใส่ผิกคับใส่ผิกลงกกรโอ้ยบุเซร้าย,ยา,ยายดักแกนเพชรม่อยากใส่เป็งนัวกับใจเด้อ แต่ว่ากลุ่มนอ่อยสิไซคันนอในกาะน้ำตาลตัดตัดแม่เคยพูดหลายทีที่จะมีแม่บ้านเสื้อปูหานดีแล เกือดมัวดูห่างเลือดแมงดูแม่น้นสิแม่แม้งน,นเลือ,อาาดาูจะสนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงดังทีกันพุ่งสะเทือนคืนวานกินบน้าลองเต้นไน้าเลกเล็กวไคร้วัดซีไนยะึวัดซีไข เ้รดแต่ส้นลาเนี่ยคุณบอกเื่อนทียาดเื่อนเทียาไงพี่น้องย่กว่าว่ขาดไปเลยก็คือบว่าชิคายนะไม่ได้กินยำถือว่าชิคายเลยหอมหนี่ไงเอาหารอาหารโปรอาหารีว่าถ้ากกินปีละเทเอเนาะปีละเทือหอมเดงหอมเดงหอมเดง หอมแดงใส่หัวหนึ่งสองหัวกันเลยเด็ดเลยนาแล้วชิคายก็ใส่สองสามหัวนะอยากใส่หอมหัวใหญ่ก็ได้เช้นมีหอมแดงกับหอมหัวใหญ่ใส่เขากใส่กับบัวหอมบัวหอมไหนก็ได้ตั้งใจนากใส่พริกไทยนั่นก็ได้เช่นแล้วประมาณเบี๋ยวใส่พริกไทยพริกไทยกูมีอันนี้ก็หอมหลายเลยนะเอาหมูลงมา มู๊มูสักมูสักมู๊ซักเฮ้ยแบบรรทัเรต้องอยากไล่ฝูงไล่ฝูงแต่ว่าไล่ไล่ฝูงมาเสียเห็ุสุะเดซุสุขครั่อ่ะมันลงเหเฮูหนูซอยเลยเล็กแต่เส้นรถ จะหลอดือวนเส้นใส่เอยนะกระเซียงวนๆเจนะ้าเสีเนี่ยเล่นเกมทีบน,บนเจ้าเนนะี่ยเลยจะลองใส่เสียงโซนมาานระเสียงยูวัากรเสียงเสียงนะเสียงหูเ่ยยูว่าจนมาเลย

ใช้ใครลงไปหัวลุ่ยอะค่ะปุ้งตุ้งเส้นปลาแล้วจะใช้ปลาแดกก็ได้เด้อไปกุ้งหอยใช้หนังปลาแม่กินลงไปนิดนึงเฮ้ยกุ้งหอยก็ไปใช้ปลาแดกจ้ะ้ใช้หนังปลาหนังปลากัใช้หนังปลานะแม่กินตามใจตามใจแม่กิน วล anyway. <c ười> ูกอาักกันะสินจังตือนปลาอีกนิดนึงเด็กก็กินต่อทางสิมก่อนนะสิมแบบก็อือนเด้อไปนดือดลงทองิมิี่แบบหูือี่ยนะเ็ตัอแเซนนะ hương thật nè hết nè hết này, nè hết cân nặng đi

เราแค่ด okay, okay, ีล่างก็ทัด่างละทอนเขาเพี่ย้อนอนะเอาไปเอาี่ดาบเขียนไนน้ได้พี่น้องอะไรจะใ่ไหนพังก้นด้วยเดี๋ยวหอหาพังก้นด้วยเลยเขียนในจะใส่สายด้ายนะ 俺いけたもんぐらいなしできて。 แล้วแล้วจ้าข้อมหนึ่งข้อมหนึ่ง หอมมาสิมให้เบิงงเด้อมื่ออื่นจางสีกินให้เบิงงมื่อมาสิม <c ười> มื้อี้ซิมไ้เบิรบกกลิ่นอะไรจางไปไหนนังไปจางไปไหนนังแบบบ Mình xin mấy bông mưa nha. Thì kín mấy bông. Đọc thì ngạc bố bớt.